น้องหนึ่งเดือนครึ่งควรใช้จุกหลอกไหมคะโอเคในส่วนของการใช้จุกหลอกอันดับแรกนะคะเราต้องมาดูว่าเราจะใช้สิ่งนั้นเพื่ออะไรถ้าลูกของคุณแม่นะคะมีปัญหาก็คือว่าดูดนมโอเวอร์มากๆต่อคือแบบกินเสร็จแล้วก็ยังขอดูดขอดูดขอดูดจนกระเพาะครากอ้วกแตกอ้วกแตกอ้วกแตกตลอดเลยก็ยังขอดูดขอดูดขอดูดนะคะเออในกรณีนี้ใช้จุกหลอกได้หรือว่าสองคือง่วงนอนมากขยี้หูขยี้ตากล่อมยังไงโอละเฮเฮกล่อมยังไงก็ไม่หยุดร้องนะคะในกรณีการใช้จุกหลอกก็จะช่วยทำให้ลูกนะคะทุเลาแล้วก็กล่อมตัวเองหลับได้นะคะสามคือลูกของคุณแม่ค่ะมีความเจ็บป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะคะหรือว่าทำหัตถการบางอย่างแล้วมีความแบบเจ็บปวดร้องไห้งอแงปวดมากๆเลยอะไรเงี้ยการใช้จุกหลอกนะคะก็จะทุเลานะคะทำให้ลูกของคุณแม่ค่ะลดอาการเจ็บปวดลงนะคะถ้าสมมุติว่าคุณแม่ใช้เพื่อวัตถุประสงค์เหล่านี้ใช้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่เออใช้คือต้องบอกว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างเป็นการที่ใช้อุปทานหมู่หมายถึงว่าเห็นคนนั้นคนนี้ใช้เราก็ใช้นะคะถ้าในกรณีแบบนี้นะคะเอ่อไม่ได้มีอะไรที่จะต้องต้องต้องแก้นะคะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าต่อให้ใช้แล้วค่ะเราก็จะต้องบอกว่าหกเดือนก็ต้องพยายามเลิกแล้วก็สิบเดือนต้องไม่มีต้องชีวิตลูกต้องไม่มีจุกหลอกแล้วแบบนี้นะคะคุณแม่ดูดาวนะคะโอเคไหมอ่าไปต่อนะคะไปต่อนะคะ